อะไร ไข่อะไร ไข่เจียว วิธีการตอกไข่ ตอกไข่ แล้วแกะยังไง
ใบเนี่ย
แกะยังไง แกะเลย แกะออก ให้ออก ออกไหม ทำยังไงมันถึงออกอ่ะ แกะเลย เออ เท เทให้อยู่ในชาม ลงไหม โอ้ เก่งมาก มาให้แม่ทิ้ง มาให้แม่ทิ้งลูก เก่ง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  ใครทำอะไรครับ เจียว เจียวอะไรนะ เจียวไข่ เราต้องตีใช่ไหมลูก ตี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 ให้ไข่แตก ตี ตีแบบนี้ ตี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 ไข่ตี ตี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  ตีแรงๆ เออ ตีเลย ตีแรงๆ ตีให้มันแตก นั่นแหละ ตี ตีเลย ให้แม่ช่วยไหม ตี
โอ้โห
ตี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 
พ่อเมื่อเราจะได้กินเนี่ย
บอกพ่อรอก่อน
หิวแล้ว
รอแป๊บหนึ่ง บอกพ่อรอแป๊บหนึ่งค่ะไผ่ตีตี เดี๋ยวแม่เทในนี้ให้ ใส่น้ำปลาป่ะ ใส่น้ำปลา ใส่อะไรอีกไผ่ ใส่ซอสหอยไหม ใส่ป่ะ
ใจ
ใส่อะไร ซอส
น้อย
ใส่ซอสหอย ไผ่ตี ตี ตีตีตีเร็ว ตีให้เข้ากัน ตีตีตี ใส่อะไรอีก ตี ตีเลย ใส่อะไรอีก ใส่รสดีหน่อยปะ พ่อหิวแล้วตีแรงๆเร็ว พ่อจะกินแล้ว
กดกินเนี่ย
ใช่ ตี ตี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  เอาแรงๆเลย น้ำลายไม่ต้องยืดลูก โอเค ตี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  ชอครัวฉีกใส่ วันนี้เราจะทำไข่เจียวแหนมกันใช่ไหมครับลูก ฉีกฉีกใส่ เออ ฉีกเร็วๆหน่อย พ่อหิว โอเค ฉีกฉีกฉีก ฉีก เออ ตีตีตีอีก ตีตีอีกลูก เออ ฉีกเสร็จแล้ว ตีตีตี ตีเลย ให้เข้ากัน โอ้ เก่งมาก วันนี้เราจะกินไข่ อะไรนะ ไข่อะไรนะไข่ ไข่เจียวแหนมใช่ป่ะ โอเค พร้อมยัง เสร็จยัง หอมไหมไข่อ่ะ หอมไหมครับ หอมป่ะ โอ้พ่อทอดอยู่ หอมป่ะ คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไร จาน จานใส่ไข่อะไร ใส่ไข่อะไร ไข่เจียว ใช่ไหมครับ ถือรอพ่อเลย หอมไหม หอมไหมไผ่หอมมากไหม หอมมากไหมไหนดมดิ หอมป่ะ หอมไหม ร้อนไหมครับ ร้อนมาก ร้อนต้องทำไง ร้อนต้องทำไง <laughs> เก่งจังเลย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อือหือ วันนี้ไข่เจียวอร่อย อร่อยใช่ป่ะ อือหือ สุดยอดเลย <laughs> เอาตักใส่ปาก โอ้โห เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งจริงๆ
เอาตักใส่ปาก วันนี้คนเก่ง โอ้โห